ครับสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนลนะฮะ วันนี้เรามาทำบุญนะพี่ๆนะผู้คนก็มาทำบุญกัน เยอะแยะเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันพระนะฮะ มาทำบุญกันเนาะ คนก็มาต่างมาทำบุญกันนะฮะโดยมีนัดหมายนะฮะ ก็มาพากันมาทำบุญตรงนู้นก็คนเยอะนะฮะตรงนู้นก็คนเยอะนะ คนมาทำบุญกันเยอะนะพี่ๆนะ <coughs> พากันมาทำบุญนะฮะ วันนี้เป็นวันพระนะฮะ นะฮะเป็นวันสำคัญของอ่า อ่า พระสงฆ์นะฮะ <coughs> ต่างมาอ่าชุมนุมเนาะมาสวดมนต์นะฮะเป็นวันอ่า นี่ก็จะให้ดูนะฮะผู้คนเนาะก็มาทำบุญกันนะฮะ มาทำบุญกันนะครับผม นะฮะ ก็มาทำบุญมีเดินเดินเข้ามาเรื่อยๆนะฮะพี่ๆเนาะท้องฟ้าก็ มืดครึ้มนะฮะไม่ร้อนไม่ร้อนมากนะพี่ๆนะ แม้จะ ไม่มีแดดแต่ก็อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะพี่ๆนะเดี๋ยวพาชมเนาะ พาชมบรรยากาศนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเนาะพี่ๆเนาะ มีทุกที่นะพี่ๆนะมีทุกที่นะฮะวันนี้เนาะเป็นวันสำคัญของพวกเราชาวพุทธนะฮะก็ต่างก็ มาทำบุญนะ นี่เดี๋ยวให้ดูดอกดอกบัวพี่ๆจ๋าดอกบัวสวยงามมากนะมีสีม่วงนะ ม่วงขาวเนาะ ม่วงขาวนะฮะ นี่ให้ดูนะฮะ อันนี้ดอกผักตบนะฮะ ดอกผักตบ น่าจะใช่แหละเนาะ นี่นะฮะ ให้ชมนะฮะ ให้ชมดอกผักตบนะฮะพี่ๆจ๋าอันนี้ดอกบัวนะฮะสีขาวแล้วก็ ขาวม่วงแล้วก็สีม่วงนะฮะ เนาะมีหลายสีสีชมพูก็มีนะฮะ สีชมพูก็มีนะฮะ ก็จะพามารับชมเนาะพี่เนาะอันนี้ท้าววิรุฬหกนะฮะตรงนี้เนาะท้าววิรุฬหกนะครับ พามาชมเนาะ ผู้คนต่างก็หลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันนะพี่ๆนะก็มาทำบุญไม่ขาดสายนะเพราะว่าเดี๋ยวพรพระก็จะไปอีกวัดหนึ่งอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็จะไปอีกวัดหนึ่งนะฮะ เนาะมาทำบุญนะฮะมาทำบุญเนาะ ทำบุญ นะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเนาะพี่ๆนะ เนาะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะตรงนู้นเนาะพี่ๆเนาะ สวยไหมพี่ๆนู่นนะสวยมากนะฮะ อ่ะกิจกรรมฝาผนังนะกิจกรรมฝาผนังนะตรงนู้นด้านบนเนาะพี่ๆเห็นไหม เห็นไหมฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะ นั่นจิตรกรรมฝาผนังนะฮะสวยงามมากนะฮะ ให้ชมด้านบนนะ สวยงามนะพี่พี่จ๋า นี่ นี่ ผู้คนก็ต่างหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันนะพี่นะ หลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันเนาะนี่ นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นดอกบัวสีขาวนะพี่นะ ฝั่งนี้เป็นดอกบัวสีขาวนะฮะตรงนี้พี่ๆจ๋า เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่สีเหลืองก็มีนะฮะตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะพี่ๆนะตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ นี่ดอกบัวสีเหลืองนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกบัวสีขาวนะฮะ สีขาว มีสีเหลืองสลับขาวเกสรสีเหลืองนะฮะ มีชวนชมนะฮะ งดงามมากๆเลยพี่ๆสาวงดงามมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวพรพระจะมาส่องทางด้านนี้ทางลงให้ดูนะนี่ทางขึ้นทางลงก็อยู่ทางนี้มันมีอยู่ทางขึ้นอยู่สี่ทางนะฮะอยู่รอบเลยนะฮะรอบอ่า อ่าเจดีย์มหาเจดีย์นะฮะนี่ทางขึ้นทางลงนะฮะ นี่นะฮะสวยงามนะพี่นะ สวยงามเนาะ เดี๋ยวพรพระก็จะเดินลงไปแล้วนะพี่ๆนะก็จะไปอีกวัดหนึ่งนะฮะไปทำบุญนะช่วงนี้เดินสายทำบุญนะฮะก่อนที่จะเปิดร้านนะก็ขอไปทำบุญก่อนเนาะ ขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะฮะ นะอันนี้ก็มีพี่ๆก็พาครอบครัวมาทำบุญกันเนาะ มาทำบุญกันนะฮะ ก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเนาะ นี่ผู้คนก็ต่างหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะพี่ๆนะไม่ขาดสายนะฮะ ก็มาเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสระปลาเนาะอยู่ด้านหน้านะฮะเป็นสระปลานะฮะ มีปลานะฮะ ทางวัดก็จะปล่อยปลานะฮะ ทางวัดก็จะปล่อยปลานะฮะ เนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะพี่ๆนะกำลังจะเดินออกเนาะ กำลังจะเดินออกไปข้างนอกนะฮะ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้วเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะฮะทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆกำลังใจนะฮะที่เข้ามารับชมกับช่องพรพระยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระ ชาแนล ด้วยนะพี่ๆนะ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่อ่า อ่าบูชานะฮะดอกไม้ธูปเทียนนะฮะตรงนี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นมหาเจดีย์นะพี่ๆนะเป็นมหาเจดีย์นะ นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะถ่ายไปเรื่อยๆก่อนจนถึงทางออกเนาะพี่ๆเนาะจนถึงทางออกนะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ดอกไม้ธูปเทียนก็บูชาตรงนี้นะพี่ๆนะ มาได้สะดวกสบายนะฮะที่วัดทุ่งเศรษฐีของเรานะฮะ <laughs> ขออนุญาตเด้อ นะฮะ นะผู้คนก็ต่างหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันนะพี่ๆนะ นะตรงนี้จะเป็น จุดให้อาหารปลานะฮะจุดให้อาหารปลาเนาะ ผู้คนก็มากันเรื่อยๆนะฮะ ผู้คนก็ต่างหลั่งไหลเข้ามานะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้พรพระขอจบไว้เพียงแค่นี้ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆจ๋าเนาะอย่าข้ามโฆษณากันเด้อโอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ